ปีนขึ้นมาปีนขึ้นไปไม่ให้มันย้อย
อืม
อืมอืม มันนี่
เคย
อาจจะใส่ซ่อนสุภาพแรงหน่อยมือไว้ไม่ได้ห้อง
เออมันอยู่ในห้องยันกันตะกี้มันติดมือละซิดๆเด้อ
อืม อืม เอามือหยุ่มมาเลย
อืม
ใส่ซ่อนซอสเดอร์มือครับสุภาพสักหน่อย มาสดซื้อเคี้ยขึ้นพร้อม
เหรอ
กันมันย่อย อืม
ย่อยลงพื้น
อืม
อืมมันเป็นพรมมันปัดบ่ได้
พรมแดงแต่อันนี้เป็นพรมดำ
อืม เอาละเจ้
เอาละ
สวัสดีค่ะ ยายรวยพาจ๊วด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามากินยำขนมเส้นข้าวปุ้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมีเสียงแหน่เพราะว่าฝนตก ก็เลยเข้ามากินในห้องบรรยากาศในห้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แอน ฝนตก
เออเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจของยายชิปเด้อมาสิมากินซิมให้เบิ่งพี่น้อง
เอาเริ่มเริ่ม
ซิมให้เบิ่งเนาะ เออ
อ่า
ทำยังไงวะ
เป็นไหนเฮ็ดเองบอกเขาในเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเด้อครับเด้อ ยำขนมยำขนมเส้นใส่ปลาทู
แซ่บ อืม เฮ็ดเองพี่น้อง อืม ตากระจอง
อ่ะ ตากว้างแกงตัวแล้ว
แล้วผักสลัด
ผักสักและผักการจอง
อันนี้อันนี้ผักอีหยังบ่จักซื้อ
อ่ะใบพุทธครูซ้อน
อืม
สวัสดีครับผู้ใดเบื้องกดติดตามไม่ได้ครับเด้อ
อืม
เป็นกำลังใจคนที่คลิปนะครับ แซ่บๆน้ำกันครับมามา
อืม
ยำขนมจีนมื้อนี่ โอ้ยอาจจะขัดจะหน่อยทนเบิ่งไปเด้อ
อืม
ภายในห้อง หมดละฝนตกเต็มได้ยินเสียงบือๆอยู่ ใส่มือก่อนเด้อ
อืม
บรรยากาศในห้องครับแคบ อืม อืมว่านว่านว่าน
อืมครับ
ครับครับ ว่าผมว่าฟ้าห้องไม่ต้องเลย
ว่า
อืม มันต้องห่อเลยนี่ นี่
อืม
นี่ อืม
กลายเป็นเมียงพี่น้อง
อืม
อืม เมี่ยงคำว่าซั่น
อืม
อืมเอาพริกออกก่อนเผ็ด
<laughs> มันทานลูกโดดเลย
อืมหั่นลูกโดดจะนำ สำหรับบ่มักเผ็ด
อืม
ป้าจะหลมปากบ่น้อบัดนี้น้อเฮ็ดจัง
ว้าโถ ไป
เฮ็ดจังไดอะเฮ็ดท่าใดล่ะฮึ
ปัน เห็ดทาเง่าเนาะ
ท่ายาวสิจ้ะ
อืมไล่ขวางมันจะเขาอะไรบ้างเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดครับ อันนี้ยายรวยทำเองนะครับเด้อ เสร็จแล้วเราก็แห้งสูงๆจ้ะ
อืม
ซื้อมาหลายแล้วย่ำเบิดกินมาเบิดดอกพี่น้อง
ไม่บ่ดอก
อืม อิ่มกับเท่าเท่านั้นแหละ
อืม
กินสิบนาทีกับพ่อ
อืม
อืม กินสิบนาทีพ่อได้คลิป เขาบอกให้มันจบคลิป
เอาจ้างพริกออก
อืมแมน
มันเผ็ด ถ้าแค่นี้บ่มักเผ็ดดอก แต่ปานนี้ก็ยังหุงผ้าล่ะ
อืม
อืม
อืมใส่เห็ดปนน้ำ
อืมเอาเฮ็ดแดงครึ่งๆหัวได้พี่น้อง
อืม
แต่ว่านี่เฮ็ดบ่ไหวดอก
อืม ที่ข้านหูผ้าไว้กินเพชรน้ำไหล
อืม
กินเพชรละท้องเสียพี่น้อง
อืม
ม้วนก่อน มันบอกคืออยู่ข้างนอกมันอยู่ในห้อง
แม่น
อยู่ข้างนอกนี่ว่าย จับใส่รถแล้ว
อืม
จับใส่เฮียกับซิดทิมเลย
แม่น
ย่ำใส่ปลาแดก
อืม
ใส่ มีบักถั่วฝักยาว บักถั่วดิน
อืม
แล้วก็ เนี่ยก็หอมเปรย์
อืมใส่หอมเปรย์
อืมถั่วดินหอมเปรย์แล้วก็เนื้อปลาทูครับ
อืม
แล้วก็ปรุงรสในบักนาวเขาวิกข้าวคั่วหอมหอมมาใส่แค่หอมเปรย์อย่างเดียว
เออ หอมแดงบ่ใส่
อืม น่าจะเป็นลาบ
อืม
ผักกาดจอง
ขันจอง
ผักสลัดสลัดอย่างบุ
อืม
มั่วจากเสื้อมันหยก
อืม
แต่มันกินแซ่บมันกรอบ ต้นคือผักสลัด แต่ว่าคือผักกาดห่อ
เออ
คือผักกาดขาว แต่ว่ามันเป็นสีเขียว
แซ่บอยู่
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ผู้ใดรู้จักซื้อผักกับเม้มมาบอกเลยครับ
อืม
แต่มันกินกรอบไม่รู้จักซื้อไม่ต้องเชื่อหรอก มันกรอบดี บีกับบีง่ายนะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงฝน
ฟังเสียงฝนไปก่อนเด้อ
สิกิน
ตกแห้งแห้ง
ว่าจะไปกินตาคนกระย่านน้ำเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่ละเสียงฟ้าได้ยินบ่บึ้มบึ้มบึ้มบั่ม
เลย อยากไปไต่อึ่งเด้ขึ้นหอดบ้านเด้ ขึ้นหอดที่แม่
ถ่ายกินแล้วยังตกกระบอ
อืม
ถ่ายแป๊บเดียวนึง
แม่น
สิบยี่สิบนาทีแล้วแล้ว
อืม มันจะว่ามึงมาเฝ้าเฮ็ดกูตั้งเข้าจะโดนแล้วมันจะว่าตัว
ไอ้หยังมันคาแดดอยู่เนาะ
อืมแดดก็ฮ้อน
อืม
ไปบอกมึงมาเฝ้าใช่ป่ะตัว
ว่าจะกินได้บ่ายสามโมงท้ายมันก็แดด
อืม
ฮ้อนแดดอีก
อืม
ถ้ากินในโฮมยังเหงื่อแตกอยู่
ว่า
ปีนขึ้นมาปีนขึ้นไปไม่ให้มันย้อย
อืม
อืมอืม มันนี่
เฮ้ย
อาจจะใส่ซ่อนสุภาพแรงหน่อยมันซ้อนอยู่ในห้อง
เออมันอยู่ในห้องย่าน
<laughs>
กันตะกี้มันติดมือละซิดซิดเด้อ
อืม อืม เอามือหยุมมาเลย
อืม
ใส่ซ่อนสดเด้อมือครับสุภาพจังหน่อย มาสดซื้อเคลียร์ขึ้นพร้อม
เหรอ
<laughs> กันมันย่อย อืม
ย่อยลงพื้น
อืม
อืมมันเป็นพรมมันปัดบ่ได้
พรมแดงแต่อันนี้เป็นพรมดำ
อืม อืมห้องปูพรม
อืม
มันปัดไม่ได้ นอกจากดูดฝุ่นอย่างเดียว
<laughs>
เครื่องดูดฝุ่นก็มี
แต่ว่าขี้ค้านดูด
ทานดูด ทานเฮ็ด
มันเป็นบ้านเจ้าของเลยเบ้
อืม
เป็นมองหาเงิน
อืม แซ่บเยอะเนาะ
เออใช่แล้ว
อืม
มาเด้อมาเด้อภรรยากะ นี่มังเก้าเลยล่ะหลังตลาดแต่ว่าแห่งไทยอยู่ในห้อง
อืม
ขายทำวันจันทร์ครับตลาดวันจันทร์ที่ไหนฝนมาตลอดอยู่นี่
เออ ตกแห้งอยู่เด้โดนป้อมพี่น้อง
น้ำ น้ำท่วมหรอ
มันมันอยู่บ้านในใต้อึ้งหมดแล้ว
สงสัยบ่มีคนปักตะไคร้
ตลาดนี่วะเดีย
อืม
เฮ้ยซุ่มแม่ค้าแล้วมันบ่จักเฮ็ดอ่ะ
มันบ่บริสุทธิ์สิล่ะมันเลยปักบ่ได้
เออ
<laughs> มันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์
แม่น
ปักปุ๊บน้ำท่วมทันที เมื่อ
เออเฮ็ด
เสียง เสียงฟ้าคำราม
งามมองพี่กับเพชร
นี่แหละมันหลบยากลูกโดดไหลบ่
อืม
เห็นบ่ว่าบอกแล้วใจจะบอกพริกป่นวะ
เออ
มักย่องไหล
เออเผ็ดแล้วเห็นอยากถอยแล้วเด้อ
เออ
อะไรมากินอืมอยากถอยล่ะ
ร้อยแล้ว มาสู่หลานเพชรอ่ะ
มันเผ็ด นี่ไง
อืม
ลูกโดดอ่ะ
อืมแค่บอกว่า
อืม แกออกเลย อืมใส่ลูกโดดหลาย
ว่าตอนครัวประมาณนี้
เออ
ครับ
อืมแซ่บอยู่
ครับอย่าบอกใคร
แซ่บ
เพราะว่าเขาจะรู้
อืม อ่า ลูกโดดหลาย
เฮ้ยหันเอาหันเอาเว้ย
อืมเผ็ด
ใส่สวยงามมาสั่นมันบ่า
อืม
ใส่สวยงามมันลบลูกเรือไม่ได้มัน
เมื่อยมันลดบ่ได้มันหลาย นำได้จะบุกทั่ว
อืม อิ่มแล้วพี่น้อง
อืม ที่มาได้บัตรเด้อ
อืมสิได้ล่าไปได้ไหมเนี่ยฝนมันตกฝนมันตก
เสียลาบเลย ฝนมันตก
ควันเลย
บัดที่นี่ สวัสดีค่ะลาเด้อบัดนี้พี่น้องอิ่มแล้วบัดที่เนี่ย ก็เหลืออยู่ดอก ตั้งหัวมันเถอะมันเฮ็ดหลาย
เบิดแล้วเต็มร่าง
อืม เต็มซ้ำเนาะ อ่าผู้ใดเขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อ อ่าช่อง Music Channel ผู้ใดก็ ก็ให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เด้อท่านผู้ชมก็ได้สาธุ
สาธุครับลาแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อซ้ำนี่แหละครับ เผ็ด อิ่มพอเธอมันเธอมันสถานที่บ่สะดวกปานใด
โอเค อืม
สาธุบ๊ายบาย
มันอึดอัดนะมันย่านเปื่อยเปื่อนเจ้าของกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย อืม มันสิทธิ์บ่ได้